สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ มีหลายครั้งหลายคราที่คนที่เริ่มลงทุนใน Bitcoin หรือ Cryptocurrency นะครับผม มีปัญหากับกระเป๋าตังค์ตัวเองนะครับผม พี่แนะนำนิดนึงนะครับ คือถ้าคุณจะเล่นพวกนี้จริงๆเนี่ย คุณเริ่มลงทุน เป็น แสนๆเนี่ยนะครับผม คุณซื้อเก็บไว้นะครับผม Trezor นะครับผมของสยาม BC นะสยาม BC เป็นตัวนำเข้านะไม่ได้รับค่าโฆษณาอะไรนะ คือทุกครั้งที่คุณจะเริ่มลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมคือคุณกล้าลงทุนในเหรียญที่เป็นหมื่นนะครับผมเป็นหลายหมื่นนะแต่คุณไม่กล้าลงทุนกับตัวป้องกันนะครับผมหรือตัวที่เป็นกระเป๋านะตัวกระเป๋าเนี่ยอย่างน้อยๆมันมีไว้เนี่ยเราจะปลอดภัยมากกว่าปกตินะครับผม คือ การลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงทุกครั้งนะอันนี้พี่อยากจะพูดให้ฟังนิดนึงแต่ถ้าคุณลงทุนไปแล้วเนี่ยคุณไม่คิดจะลงทุนในตัวกระเป๋ามัน คุณไม่คิดจะลงทุนในตัวโปรแกรมสแกนไวรัสที่บางคนใช้ฟรีอยู่บางคนใช้เถื่อนอยู่ คุณ เอาบัตรที่คุณใช้ที่ไปซื้อเหรียญเจียดเงินมันมาซื้อโปรแกรม ป้องกันไวรัสที่เป็นโปรแกรมแท้ มันช่วยป้องกัน การโจรกรรมข้อมูลได้ระดับหนึ่ง และข้อมูลใน MetaMask หรือข้อมูลใน wallet อื่นๆที่คุณจะต้องจดไว้ในกระดาษ ไม่ใช่คุณจะใส่ข้อความใน คอมพิวเตอร์ของคุณได้หรือใส่ข้อความใน ส่งไปหาเพื่อนส่งไปหาไลน์ของเพื่อนคุณอันนั้นก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันอันตรายต่อการที่แฮกเกอร์จะแฮกเกอร์ข้อมูลของคุณได้นะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเปิดหน้าจอโปรแกรมสแกนไวรัสขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไร ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับผมกว่า 80% ของภาครัฐเอาแค่ภาครัฐนะ โปรแกรมสแกนไวรัสยังเป็นของเถื่อนอยู่เลย คือคุณไม่ลงทุนไง คือคุณไม่ลงทุนในภาครัฐอ่ะแล้วข้อมูลเอกสารสำคัญต่างๆนะมันไม่เหลือหรอกมันหายหมดอ่ะมันโดนขโมยไม่ได้หมดอ่ะ ส่วนไอ้ตัวที่มันเป็น เว็บขนาดกระทรวงดิจิตอลนะ ยังค่อนข้างมั่นใจเลยว่ายังมีโปรแกรมเถื่อนยังอยู่ในกระทรวงนั้นเลย แล้วลองคิดดูคนไทยกว่า60ล้านคนที่เหลือจะใช้ รูปแบบในการซื้อของโปรแกรมสแกนไวรัสไหมไม่ซื้อ มันซื้อง่ายจะตาย มันไม่ได้ซื้อยากอะไรขนาดนั้นเลยเมื่อคุณโหลดโปรแกรมมาใช่ไหมมันจะมีให้คุณกรอก บัตรเดบิตของคุณนะครับผมแล้วคุณก็สามารถยืนยันมันไปได้มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ แต่คุณไม่รู้เดี๋ยวผมจะทำในคลิปหน้าให้ฟังนะ ทำไมการทำโปรแกรม หรือการใช้โปรแกรม พวกนี้เนี่ยสำคัญ อย่างแรกคือมันตรวจการ ผิดพลาดของเทคนิคในคอมพิวเตอร์ของคุณได้ คือเราไม่รู้หรอกว่าในคอมพิวเตอร์ของเรามีไวรัสหรือเปล่า หรือมีมัลแวร์หรือมีอะไรก็ตามอยู่หรือเปล่า แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้าคุณมีโปรแกรมพวกนี้มันจะเป็นตัว save ด่านหน้าของคุณได้ เมื่อบางคนที่เล่นคริปโตแต่ยังโหลดหนังโป๊มาดูอยู่ บางคนเล่นคริปโตยังโหลดบิตเถื่อนtorrent เถื่อนมาดูอยู่ โหลดหนังเถื่อนมาดูอยู่ มันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผมกับการที่คุณมีความเสี่ยงกว่า 80 หรือ 90% เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการแค่เข้า Facebook ทิ้งไว้เนี่ยก็เป็นอันตรายแล้วถ้าคุณไม่ log out ออกนะครับ ผมอยากจะเตือนทุกครั้งเลยนะครับผมเตือนทุกคนเลยว่าคุณกำลังก้าวไปสู่ ยุคใหม่ที่แท้จริง แต่คุณไม่เตรียมตัวป้องกันตัวเองตั้งแต่ขั้นแรกขั้น2ขั้น3ขั้น4คุณก็เสร็จเหมือนกันครับผม เพราะว่า MetaMask หรือ Wallet อื่นๆที่คุณมีเนี่ยถ้าคุณประมาท คุณโอนผิดมันก็จะสูญหายไปในที่สุดนะครับผม รักทุกคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับกดติดตามเรา subscribe ด้วยจ้ะ